สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คนนะคะ วันนี้ช่อง Luck Channel เปิดตัว EP แรกค่ะ บอกกล่าวเล่าความเป็นมาจุดประสงค์ แล้วก็กลุ่มเป้าหมายของช่องนะคะ วัตถุประสงค์ที่จะทำช่องนี้ขึ้นมาก็เพราะว่าต้องการหาเพื่อนมาฟื้นฟูสุขภาพ แล้วก็ชวนออกกำลังกาย ชวนทำอาหารสุขภาพ ชวนไปวัด สวดมนต์ รักษาศีลปฏิบัติธรรม กลุ่มเป้าหมายก็คนในวัยเดียวกันนะคะ 50 ปีขึ้นไป บางทีเราก็ทำแต่งานนะคะ หาเงินมาตลอดชีวิตขาดการละเลยใส่ใจดูแลสุขภาพตัวเอง พอมารู้สึกตัวอีกทีสุขภาพร่างกายก็เปลี่ยนไปเยอะ ทั้งน้ำหนักตัว ทั้งฟัน ทั้งผม และก็โรคภัยนะคะ กินยาเป็นกำมือกำมือนะคะ บางคนก็บ่นว่า เอ้ย พออายุขึ้น 50 แล้วก็กินอะไรก็นิดๆหน่อยๆก็อ้วนเอาอ้วนเอานะคะ แถมเส้นเอ็นก็ยึดนะ เดินไม่สะดวก ปวดขา ปวดแข้ง ปวดเข่า บ่าคอตึงไปหมด ใน EP ต่อๆไปเราก็จะมาสาธิตการกดจุดนวดตัวเอง แก้อาการต่างๆด้วยนะคะ แต่ EP นี้ก็ขอบอกกล่าวไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะ เพราะว่าเพิ่งไปซื้ออุปกรณ์การใช้ในการถ่ายทำติดต่อ ตัดต่อนะคะ ตอนนี้ก็งงๆอยู่ ยังกำลังให้หลานๆช่วยสอนวิธีการใช้วิธีการผลิต คิดว่าก็จะลงคลิปทุกวันทุกเย็นของวันพุธแล้วก็วันศุกร์นะคะ ยังไงแล้วก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ การได้พบปะเจอกันในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นบุญหนุนนำ
สวัสดีค่ะ